เนาะไปโค้ชมีโอกาสจะไปอยู่ไปอยู่ไม่ไม่ไม่นั่นหรอก เพราะว่าน้องอีสานเนี่ยจะไปถล่ม ให้รวมตัวกันได้ก่อนเนาะกับน้องเอ็มเนาะ อีสานน้องบัวลำพูพลพิสัยหนองคาย ให้จับให้ให้ได้ที่ที่แก่หมดแล้ว เห็นไหมลงทุกวัน เยอะปีนี้ไม่มีลูกหลานคุณยายไม่มา ก็เลยมะม่วงก็เลยเหลือเต็มสวน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะ สวัสดีแม่รักค่ะ แม่รักสุดที่รักนะคะ สวัสดีค่ะ คุณแสงจันทร์น้องแสงจันทร์น้องเอ็มไม่รู้เอ็มเอ็มก็ไม่ขึ้นวันนี้เอ็มเอ็มก็ไม่ขึ้น ที่เราส่งมาหมดแล้ว <laughs> ที่เราส่งมาหมดแล้ว มาเยี่ยมมายามเนาะก็อยากให้เวลาเข้าใจทุกคนนะบางทีเนาะเพิ่นก็อยากมีเวลาให้ครอบครัวให้ญาติเนาะกว่าจะมากว่าจะหยุดงานมาเยี่ยมมาปรับปรุงมาดูแลเนาะช่องเราก็ดูแลให้ดี อย่าให้มีแดงมีอะไรเนาะรักษารักษาไว้ให้เป็นอย่างดี ทุกอย่างก็คือสิ่งสำคัญเชิญเด้อเข้ามาทักทายกันเนาะจับไม้จับมือ ทักทายกันเนาะวัฒนะก็อีกประมาณห้านาทีห้านาทีทุกคนเนาะอ่า นี่ให้พี่น้องไปนำเนาะเบิ่งยังบ่ครบ มาเยี่ยมมายามเนาะก็อยากให้เวลาเข้าใจทุกคนนะบางทีเนาะเพิ่นก็ อยากมีเวลาให้ครอบครัวให้ญาติเนาะกว่าจะมากว่าจะหยุดงานมาเยี่ยมแต่มีสองทางสู้ไปมาดามเฮาสู้ไปเนาะสู้เขาบ้านเรามันแรงเอ็ม <laughs> สู้เขาบ้านเรามันแรงบ้านเรามันแรงสู้กันไปมีสองทางสู้ไปมาดามเฮาสู้ไปเนาะสู้เขาบ้านเรามันแรงเอ็ม <laughs> สู้เขาบ้านเรามันแรงบ้านเรามันแรงสู้กัน มาเด้อผู้ใดว่างก็มาแวะคุยกันได้เนาะจ้ะเนาะวันธนากะ ไล่ทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคือเก่า เวลาทางโน้นก็คงจะเนาะไม่ค่อยจะนั่น อยู่บ้านเรามีเยอะเนาะมะม่วง บ้านนอกเขาไม่หลายอยู่ทางบ้านนอกเขา <laughs> ไปไหนเราก็ต้อง ทักทายจับไม้จับมือไปเจอกันอยู่บ้านไหนช่องไหนเราก็ทักทายกันเนาะพี่น้อง การเป็นครีเอเตอร์กะ เราพี่น้องฮ้อนอัน คันนั้น ให้มาอยู่นำก็บ่มาอยู่เด้ อั่นคุณยายอยู่บ้านก็ได้ เปิดแอร์ให้ก็บ่อยากมาอยู่ก็บ่เข้า <laughs> ทานให้อร่อยนะโค้ชอ่า อ่าคุณแต๋วก็ทักทายอ่ะ พี่น้องๆคือเก่าเนาะเราจะโตไปด้วยกัน อ่ามารับพลังบวกขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะสวัสดีค่ะน้องกินก็ให้พักผ่อนเด้ก็บ่พักผ่อนน้องจินก็ได้ สวัสดีนะคะแม่ลากระทักทายสวัสดีค่ะน้องกินน้องกินตนาก็ไม่สบายทักทายกันเนาะยืนยันตัวตนจ้าพี่น้องก็บ่มีหยังดอกเนาะวัฒนาก็ยืนยันตัวตนทักทายเพื่อนๆเปิดค่าการมองเห็นให้ช่องเนาะ ห้านาทีเข้ามาทักทายเพื่อนๆได้ค่ะ คุณวันลบคุ้มบุงค่ะเปิดกำลังรับชมเนาะแต่เพิ่นก็บ่ได้เข้ามา ก็ไม่เป็นไรมองเห็นเนาะ ทักทายสวัสดีค่ะ คุณอย่างนี้ สุรมิตรบ่นี่นะซื้อภาษาอังกฤษนี่โอ้ยวันธนาก็แฮงเตาเก่งอยู่เนาะเก่งภาษาไปรับความรู้ ไปเด้อผู้ใดบ่ไปก็บ่ได้เด้อความรู้นี่บ่มี บ่มีไป ถ้าเราไม่ไปเรียนรู้เอาก็ไม่ได้เนาะเราก็จะเป็นโค้ชใหญ่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโค้ชสวัสดีค่ะ เชิญเข้ามาในบ้านมัณฑนาได้นะคะ เปิดค่าการมองเห็นค่ะมัณฑนาวันนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์สองวันแล้วศึกษาเข้าไปลึกๆก็บ่รู้เด้อพี่น้องการมาเปิดโหมดเฮ็ดสเปซสปาเฮ็ดไปทั่วทีปก็ ไปโดนผิดมาแล้วแต่ว่ายังรอจังหวะอยู่ <laughs> รอจังหวะอยู่ก็เลย ไปใส่ก็บ่ได้เด้อขับรถบ่เป็นนี่อึดอัดหายใจก็บ่อิ่มบ่ฮอดท้อง โตไปด้วยกันทุกคน อ่า วันนี้ก็ ขึ้นสโลแกนได้อยู่น้อยๆตัวน้อยๆ <laughs> ไม่ได้จินตนาสายพุทธ สองมือสามมือแล้วก็เลย ขึ้นก่อนเดี๋ยวสิเบิ่งอัน เบิ่งหมู่บ่แล้ว ขึ้นจักหน่อยก่อน มาคุณสมควร สวัสดีค่ะ วันนี้ว่าจะงดไลฟ์ <laughs> คือกัน พี่นาไม่ได้ไลฟ์สองวันสามวันแล้วน้องสองกีสองแก่อยู่ดอกว่าสิขึ้นบ่ขึ้นแต่ว่ามันคือหลายมื้อแล้วบุก็เลยขึ้นเนาะขึ้นจักหน่อยมันสิ ไปเบิ่งอัน น้องๆให้หมู่บ่เห็นเนาะเพิ่งได้น้ำผึ้งเดือนห้าก็เก่งเลยไปดูเมื่อวานนี้ไปดู <laughs> จินตนา <laughs> จินตนากินผงชูรสมากโค้ชบอกจินตนาอ่ากินมาให้กำลังใจเนาะเพิ่นก็มีงานหลายกันละอากาศร้อนๆแฮ่งเป็นการ นั่นเนาะทั้งทำงานทั้ง ทางเดี๋ยวมันสิผิดไปตลอด <laughs> จะไปตำต่อเนาะพี่น้อง ก็รักษากันช่องเราก็จะโตไปด้วยกันคุณ บ้านบ่ได้แล้วอยู่ <laughs> เฮ็ดการบ้านไปนำทั้งอันไป ไปเลาะนำ พี่นำน้องเพิ่นก็ทั้งเฮ็ดการบ้านไปนำเนาะ เพราะว่า อาศัยแต่ลูกไปไสมาไสก็ยาก เดี๋ยวหาคน หากลับมา ค่ะการมองเห็นเด้อพี่น้อง ทักทาย เพื่อนๆค่ะทักทายเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเด้อ นี่ก็ยากเนาะแก้ไขยากนี่ล่ะขอบคุณทุกคนเด้อ วัฒนาขออนุญาตลงไลฟ์นะคะทักทายพี่น้องกันแล้วเนาะได้ชั่วโมงหนึงเข้าห้องน้ำบ่ทันเด้ หลายๆคนก็ ให้กำลังใจกันเด้อทุกคนอากาศร้อนเป็นห่วงทุกคนนะคะสวัสดีค่ะโค้ช มีหยังก็ได้ช่วยเหลือกันเนาะเดินทางไปด้วยกันมีอะไรก็ได้ช่วยเหลือกันเนาะผู้ใดหกล้มผู้ใดย่างสะดุดก็ได้จับไม้จับมือกันดึงคนก็ได้ความรู้หลายขอบคุณมากๆที่เรามีผู้นำที่ดีเนาะมีโค้ชที่ดี ก็สิพยายามให้ความรู้พวกเขาเก็บมายอดและความความเก่ง จินตนาสีภูทรแซ่บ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 ว่าซั่นโค้ชว่าแซ่บได้จินตนาโค้ชกินมะม่วงรอแล้ว กินมะม่วงรอ ดูแลตัวเองเนาะอากาศช่วงนี้สุดยอดเลยค่ะทุกคน บอกให้บ่ออกจากห้องเลยเป็นนั่งห้อง <laughs> ใครจะทำอะไรก็ไม่สนเลยตอนนี้ออกมา บอกยังไงครับพวกเขามา ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นพลังบวกให้เนาะวันธนากะบ่ได้มีความรู้รอบห้องค่ะคุณพี่แต๋วทักทายทุกคนรอบห้องนะคะทักทายกันเนาะจ้ะวันธนาก็จะขึ้นสักหนึ่งชั่วโมงเหมือนกันอุดมการณ์เดียวกันใช่เลยค่ะใช่เลยค่ะจอดเลย เราจะโตไปด้วยกันค่ะจะอยู่ยังไงก็จะไม่ทิ้งกันจับไม้จับมือกันไปเนาะ ด้วยเรามีอุดมการณ์เดียวกัน รักกันไว้เนาะอยู่ไม่ถึงร้อยปีทุกคน ให้มีโอกาสได้รักกัน <laughs> สวัสดีค่ะเจียแอนเขียงคำบรรทักทายสวัสดีค่ะสวัสดีทักทายเด้อสวัสดีทักทายทุกคนพักผ่อน อากาศร้อนๆก็ พยายาม หาอยู่ที่เย็นๆเนาะดื่มน้ำเยอะๆอากาศ ช่วงนี้ยอมรับเลยว่าขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะเดี๋ยวเดินนะคะก็จะ ใกล้จะได้เวลาลงไลฟ์แล้วเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะสิบนาทีนะคะทุกคนให้ครบถึงชั่วโมงเนาะให้ครบหนึ่งชั่วโมงวันธนาก็จะ ไปต่อเนาะกินก่อจ้าไม่สีเดี๋ยวได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวต่อเวลาขึ้นหกโมงเย็นหกโมงเช้าใช่ไหมคะอ๋อ ได้ค่ะได้ค่ะเพราะว่าช่วงแทนพี่ฮาวาเนาะพี่ฮา ถ้ามันไม่ไหวค่อยถอยเนาะเดินไปให้มีความสุขก่อนตอนนี้เล่นให้ม่วนให้มีความสุขไปนำ สวัสดีค่ะทักทายคุณรัชนีเช่นเดียวกันครับ สวัสดีค่ะสวัสดีทักทายทุกคนเด้อสวัสดี <laughs> มีเกียงคำกับเขามาเอาอีกว่ามันร้อนปกล้าออกไปใส่เลยจ้ะสวัสดีค่ะคุณสมควรก็ทักทายโค้ชเนาะอ่าอากาศร้อนเนาะอากาศร้อนดูแลลูกศิษย์ให้อยู่ไป ดังไปทั่วโลกเนาะทุกคนก็จะได้แบบว่ามีความสุขได้มี มีได้เรียนได้พลังแต่ว่ายังรอจังหวะอยู่ <laughs> รอจังหวะอยู่ก็เลย ไปใส่ก็บ่ได้เด้อขับรถบ่เป็นนี่อึดอัดหายใจก็บ่อิ่มบ่ฮอดท้อง กินก็ไม่สบายเสียงก็หายโค้ช สงสารอยู่ <laughs> อาการอาการบอกเลยเสียงก็ไม่ค่อยดีรู้สึกเป็นห่วงอยู่อ่าช่วงบ่ายสามเดี๋ยวสันแม่เอ็ม อยู่ไสบ้างบ่อยู่บ้านบ่ เอ็มไข่เนาะพัฒนากะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขเนาะขอให้โค้ชมีแต่ความสุขความเจริญทำอะไรก็ดังๆปังๆดู เที่ยวกันก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ การเที่ยวก็คือการ ให้ความสุขตัวเองเนาะรีแลกซ์ทุกคนก็ ผ่อนคลายเนาะ การตั้งค่าหรือยังพัฒนาก็ขออนุญาตเด้อเพราะว่าบ่รู้จักเนาะอาจจะ เราอาจจะอยู่บ้านโค้ชด้วยกันบ่ออกไปข้างนอกจากเทื่อสองสามมื้อแล้วบ่ออกเลยสองวันสามวันแล้วอยู่แต่ในห้องเนาะบ้านเจสสิก้ามาค่ะอ๋อเจสสิก้าไลฟ์ใช่ไหมคะยังไม่ได้ไปเลยเนาะจะฮู้กันอยู่ ก็เป็นกำลังใจให้กันไป